รีวิวแท็บเล็ตราคา 3,000 กับเจ้าตัว Teclast M50 บอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่พีใช้งานมา ถือว่ามีความคุ้มค่าคุ้มราคากับสเปคมากๆครับ กับงบ 3,000 กับสิ่งที่ได้บอกเลยว่าเกินคำว่าคุ้มมากสำหรับเจ้าตัว Teclast M50 ครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปวิดีโอด้วยผม หลายคนถามมาเยอะมากว่าสั่งซื้อผม พี่จะขอแปะลิงก์และโปรโมชั่นผมล่าสุดใต้คลิปนี้ให้ผม มาดูผมว่าสเปคหลังจากที่พีใช้งานตัวนี้มาเป็นไงบ้างผมมาพูดถึง body ผม body มันมีความสวยงามและลงตัวมากของเจ้าตัว Teclast ครับนี่ครับ ใส่ซิมได้มี Wi-Fi โทรออกได้ถือว่าครบมากครับนี่ครับ Teclast รุ่น M50 ครับ ครับ ด้านหลังมีไฟแฟลช LED ด้วยผมตัวนี้ กล้องหลัง 13 ล้านนะผมกล้องหน้า 5 ล้านนะผมตัวนี้ Android 13 นะครับ UI คือเป็นภาษาไทยแน่นอนครับผมตัวนี้ อันนี้ด้านหลังผมด้านหลังถือว่ามีความสวยงามครับเวลาเราจับครับ มันจะไม่เป็นรอยนิ้วมือง่ายๆนะครับผมตัวนี้เห็นไหมนี่ครับ เป็นรอยนิ้วมือยากมากเลยครับผมครับขอบบริเวณด้านข้างนะผมก็จะแบบนี้เลย นี่ ครับซึ่งตอบโจทย์มากเลยครับผม แบบนี้ ปุ่มครับ ปุ่ม power ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงครับลำโพงเป็นลำโพงคู่นะผมสตูดิโอนะครับ ตัวนี้เป็นพอร์ต USB Type C ผมรูหูฟัง 3.5 ผมช่องใส่ซิมนะครับผมตัวนี้มีให้เราครบเลยนี่ครับ ถือว่าสุดยอดครับผมตัวนี้ วัสดุถือว่าดีครับผมตัวนี้ถือว่าสำหรับพีมันเกินคำว่าคุ้มจริงๆสำหรับงบ 3,000 บาทนะครับผมในกล่องก็จะมีพวกมีฟิล์มมีอะไรแถมให้เราผมในชุดที่เราสั่งซื้อครับผมตามที่พี่แนบให้บอกเลยว่ามันได้ของแถมนะครับก็คือเป็นตัวฟิล์มกันรอยแล้วก็อะแดปเตอร์ในการชาร์จแล้วก็สายชาร์จ แล้วก็เป็นเคสนะผมซึ่งมาในการสั่งซื้อแต่ละรอบของเราเลยครับ เพื่อนๆลองไปกดดูนะครับนี่ หน้าจอครับผมมาดูว่าหน้าจอเป็นไงบ้างครับ หน้าจอมีความชัดที่ตัว HD Plus ครับเป็นแบบ In-Core Screen ครับคือความบางของชั้นจอครับมันทัชได้อย่างดีครับ มีความไหลลื่นได้อย่างลงตัวมากครับผมตัวนี้หน้าจอขนาด 10.1 นิ้ว แรม6 จิกบวกเพิ่มได้อีก6 จิกรวมเป็น12 จิกกับรอมตัวนี้ 128สำหรับพีถือว่าเพียงพอมากครับผมในการใช้งาน หน้าจอ IPS ถือว่าสีสันสวยงามนะ ตัวนี้ครับผมนี่ครับในส่วนของ CPU ผมตัวนี้ใช้ชิปตัว Unisoc T606 Octa Core ผมตัวนี้ถือว่าเล่นเกมปรับค่อนข้างต่ำก็เพียงพอครับในการใช้งานครับ
เห็นไหมครับผมต้นไม้ใบหญ้าแสดงผลออกมาสำหรับพีก็ถือว่าเพียงพอนะครับ สวยครับผมภาพสวยสวยภาพใช้ได้เลย ครับ ถือว่าลื่นไหลแล้วแหละผมว่านะมันโอเคมากเลยครับ ดูการแบบการกดทัชดีมาก แต่เสียงลำโพงถือว่าเสียงดังนะสำหรับพีอ่ะถือว่าใช้ได้ครับโอเคมากเลยแหละ ครับ ตอนนี้เราก็ทำการ วิ่งไปเข้าวงครับผม ดู การกดครับแล้วดูต้นไม้ใบหญ้าครับแสดงผลออกมาโคตรสวยแล้วแสดงผลดีด้วยนะ หน้าจอแบบ HD พัดนะครับสำหรับพีก็ถือว่าเพียงพอแหละมันจับง่ายครับ balance ของเครื่องน้ำหนักมันก็ไม่หนักมากมายนะ หน้าจอ10นิ้วกำลังดีครับผมเล่นเกมอ่ะ ตอนนี้แบตก็อยู่ที่ 31% แล้วครับผมลดไป 1% แล้วเฉลี่ยก็คือ10นาทีลดไป 3% ครับง่ายๆเลย นะครับ ตอนนี้พีก็จะ ไปเอารถนะครับ นะครับ ผมว่า skin tone ของหน้าจอ ใช้ได้แหละแล้วทัชก็ถือว่าโอเคมากเลยอ่ะ
แต่พี่ว่าแนะนำให้ปรับต่ำๆก็เพียงพอเนาะใส่ซิมนะผมมีเมนู UI ในการโทรเข้าโทรออกด้วยนะครับผมซึ่งมันโอเคมากเลยกับ UI อะครับ ชอบแค่โทรเข้าโทรออกก็ถือว่าคุ้มแล้วครับบอกเลยตัวนี้ครับ นี่ ครับหน้าจอถือว่าขอบก็บางอยู่นะครับผมตัวนี้นะ มันมีความสวยงามที่ลงตัวครับผมในเรื่องหน้าจอผมตัวนี้นะ นี่ ให้ดูครับ มาดูผมในเรื่องเสียงเป็นไงบ้างสำหรับลำโพงตัวนี้ 2 ตัวเนาะให้มาดูว่าเฮ้ยเสียงที่ได้มันเป็นไงบ้างครับผม พี่จะขอเปิดตัวเสียงให้ดูครับ ตัวนี้ผมสามารถเพิ่มตัว TF card ได้สูงสุดคือ1เทราไบต์ผมตัวนี้นะครับ ขึ้นตัว 4G 2 ซิมครับ แล้วก็มี Voice LTE ด้วยนะครับ Wi-Fi ก็เวอร์ชัน2.4 Wi-Fi 5 ก็ support ครับ Bluetooth ก็เป็น Bluetooth เวอร์ชัน5ผม พี่จะขอเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้ดูเลยว่า เฮ้ย Wi-Fi ในการเชื่อมต่อมันเป็นไงบ้างนะครับ ครับ อินเทอร์เน็ตครับผม ในการกดรหัส พี่จะขอกดรหัส Wi-Fi เลยนะครับ นี่ครับ Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 แล้วก็ Support ครับ พี่จะขอพิมพ์รหัสเลยนะครับ ดีมากครับ เราก็เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 5 ไปเลยครับ เพราะว่า Wi-Fi 5 ผมมันมีความเสถียรในการใช้งานครับ นี่ปุ๊บ พี่ก็ทำการผมนี่ครับ มันจะแจ้งเตือนต่างๆ ผมแอปพลิเคชันที่เราแบบทำการเชื่อมต่อผม ในการแจ้งเตือนถือว่าดีนะสำหรับพีถือว่าเพียงพอครับผม นี่ครับ หน้าจอ refresh ครับผม 60 เฮิรตซ์นะครับ มาดูว่าผมในการเปิดเพลงจะเป็นไงบ้างนะครับ ลำโพงคู่นะผมตอนนี้ ครับ
Feel slow, you can still go.
โหลำโพงเสียงดีมากงบ 3,000
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
เสียง ดี
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way,
พี่จะ ขอเอาไมค์ไว้ด้านบนนะครับ
or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key.
บอกเลยว่าเรื่องเสียงกับงบ 3,000 พีให้ผ่านเลยครับ ถือว่าดีมากเสียงดีมากครับ เสียงเบสเสียงกลางมันพอดีพองามครับ เสียงเบสอาจจะไม่หนักแน่นสำหรับพีกับแบบงบ 3,000 น่ะ คือดีมากครับ คือเจ๋งอ่ะ ใครหาแท็บเล็ตโทรเข้าโทรออกใส่ซิมได้ ไป hotspot ได้ ตัวนี้คือจบแน่นอนครับ เสียงดีจริง confirm เลยว่าเสียงดีแน่นอนครับมันว่าเพลงผมลูกทุ่งจะเป็นไงบ้างเนาะ นี่
คืนก็เหงามื้อนี้แฮ่งเหงา หากว่าใจของอ้ายบ่เคยฮักเจ้ามันคงบ่เหงา ฉันไม่เคยเปลี่ยนไป อย่างเดี แค่รักไม่เคยจางหาย
เสียงพีให้ดีเลยผมบอกเลยว่าเสียงเกินคุ้มแน่นอนครับไม่รู้ว่าเฮ้ยหน้าจอในการดู YouTube มันเป็นไงบ้างเนาะพี่จะขอเปิดแล้วผม YouTube ให้ดูเลย นี่ ปึ๊บเปิดผมเปิดก็คือ 1080p 60 เฟรมผมในการเปิดแล้วผมพี่จะขอเลื่อนไปเปิดให้ดูเลยว่าหน้าจอสีสันจะเป็นไงบ้างนะครับนี่ สำหรับพีนะถือว่าหน้าจอเป็น IPS มันเพียงพอในการใช้งานสำหรับพีมากครับผมตัวนี้ สีสันสวยครับผม สวยๆ หน้าจอ 10.1 นิ้วแบบตัว HD Plus นะครับ ถือว่าพีว่ามันดีอ่ะมันรับได้อ่ะสำหรับตัวนี้ครับ แล้วหน้าจอนี้ skin tone ของหน้าจอสีอาจจะไม่จัดจ้านนะครับผมแต่พีรู้สึกว่ามันดูแล้วมันสบายตาดีครับ นี่ปึ๊บ พี่ก็จะขอเปิดตัว MV เพลงให้ดูนะผมว่าถ้าเปิดฟังเพลงมันเป็นไงบ้างเนาะนี่ ขอเปิดเพลงของนี่ครับวงนี้เลยปึ๊บ ครับพี่ก็เปิดสูงสุดเหมือนเดิมครับ ครับบางคลิปก็อาจ 720p บางคลิปก็อาจจะ 1080p เนาะ นี่ครับ แต่หน้าจอผมดูแค่ 720p ก็เพียงพอครับแต่พีรู้สึกว่าเปิด 1080p ก็ได้ สีสันบอกเลยว่าสวยงามมากครับโหจอสวยจริง เบนไม่ควรครับผมจอสวยจริงอันนี้ยืนยันเลยว่าจอสวยงามมาก เนี่ย จอมีความแบบสวยครับแล้วก็ทัชกดนี้ไว้ใจได้ผมทัชกดง่ายจริงยืนยันเลยว่าการให้การกดนี้ของตัวนี้อ่ะ Teclast เนี่ยคือสบายหายห่วงครับ สบายครับผมเรื่องจอเรื่องเสียงนี้เกินคำว่าคุ้มครับ แล้วสำคัญผมพีชอบ UI ในการใช้งานมากซึ่งพีบอกเลยว่าพีว้าวกับ UI มากซึ่ง UI ผมมันใช้งานง่ายแล้วการแบ่งหน้าจอซึ่งมันแบ่งง่ายจริงครับเช่นพีผมเห็นไหม UI ในการ เลื่อนไปเลื่อนมาของหน้าจอครับอยู่ด้านล่างซึ่งมันดีนะครับตัวอย่างเช่นพีผมดู YouTube อยู่ใช่ไหมแล้วพีผมทำการ นะครับพีขอย่อหรือพีจะขอทำการดู YouTube ผมเช่นพีขอดูแล้วพีผมทำการแบ่งหน้าจอครับซึ่งมันดีมากครับซึ่งพีแค่จับตรงนี้ผมลากไปเฉยๆครับกดค้างไว้แบ่งปึ๊บ มันโคตรดี คือแบ่งกับแอปได้เยอะมากครับแล้วผมสำคัญคือเรากดย้อนกลับตัวนี้ได้นะครับปุ่ม Home ตรงนี้ซึ่งพีชอบฟังก์ชันนี้มาก Teclast ทำฟังก์ชันนี้พีให้10เต็ม10เลยซึ่งบางยี่ห้อหลักหมื่นฟังก์ชันนี้น่าจะไม่ให้เราบางฟังก์ชันของยี่ห้อหลักหมื่นนะทำยากมากกว่าจะเลื่อนกว่าจะอะไรแต่ตัวนี้ 3,000 ให้เรามาถือว่าเจ๋งมากครับยืนยันเลยว่าเจ๋งมากครับเช่นพีข้อความใช่ไหมพี่จะเปลี่ยนปุ๊บง่ายหรือว่ากดค้างผมได้นี่กดค้างในการแบ่งหน้าจอเอาไว้มุมนี้ก็ได้เอาไว้อีกมุมนึงแล้วก็แบ่งได้จะเอากล้องครับผมซึ่งบอกเลยว่า Teclast นะ แบ่งหน้าจอของกล้องได้พีโคตรแบบโหมันดีมากครับผมอย่างเช่นพีผมจะแบ่งปึ๊บแบบนี้แบ่งครับ ซึ่งมันแบ่งได้ คือแบบสุดมากครับในการแบ่งหน้าจอครับ ซึ่งแบ่งได้จริง แบ่งแบบ พีก็ว้าวของพีว่าเฮ้ยบางรุ่นนะสเปคแรงๆแบ่งหน้าจอของกล้องของการตั้งค่าไม่ได้รุ่นนี้คือแบ่งหน้าจอคือ work มากครับนี่ครับ อันนี้คือแนวตั้งผมแล้วก็แบ่งได้ ซึ่งแนวตั้งผมในการแบ่งนะแค่เราจับลากครับผมไว้แบบนี้ซึ่งมันดีมากครับบางรุ่นผ่าครึ่งซึ่งราคาหลักหมื่นนะผ่าครึ่งนะครับแต่อันนี้คือผ่าจากด้านบนกับด้านล่างแบ่งกันเป็นครึ่งหนึ่งซึ่งมันตอบสนองในการใช้งานดีจริงครับแล้วก็แบ่งได้3ระยะผมกลางแล้วก็ระยะแบบนี้ครับซึ่งมันตอบโจทย์มากเลยครับผมในการใช้งานซึ่งเอาตรงนะพี่ชอบ แบ่งหน้าจอนี่พี่ให้10เต็ม10เลยก็คือแบ่งหน้าจอได้อย่างอิสระและการใช้งานได้อย่างง่ายดายมากครับขอชื่นชมใน option ในการแบ่งหน้าจอเลยครับซึ่ง Teclast ทำการแบ่งหน้าจอได้อย่างลงตัวมากเลยครับผมอันนี้ขอชื่นชมนะครับมาดูผมในเรื่องในการใช้งานในการตั้งค่าเฮ้ย หลังจากเราแบ่งหน้าจอแล้วเราตั้งค่ามันมีอะไรบ้างให้เราตั้งค่าครับนะครับมีอินเทอร์เน็ตนะผมเราก็สามารถใช้ hotspot ได้เป็น Wi-Fi ครับผมเวอร์ชัน5ด้วย 7.4 เวอร์ชัน5 คือเราครับผมสามารถแชร์ได้ด้วยนี่ครับคือสามารถแชร์ได้ความถี่คือย่านความถี่ 5.0 กิกะเฮิรตซ์โหดมากดีมาก confirm เลยว่าดีจริงครับผมตัวนี้นะครับมี Wi-Fi มีข้อความมีตัว นะครับในการแจ้งเตือนแบตเตอรี่ว่าแบตเตอรี่เท่าไหร่บอกเลยว่าแบตคืออึดจริงในการใช้งานตัวนี้ครับหัวชาร์จสายชาร์จแถมมากับกล่องให้เราเรียบร้อยครับแบต 6,000 มิลลิแอมใช้ในการดูวิดีโอต่อเนื่องคือ 7-8 ชั่วโมงนะครับผมบอกเลยว่าเพียงพอมากในการใช้งานครับ ครับแสดงผลแล้วก็ปรับ wallpaper หรือว่าปรับความสว่างของหน้าจอได้มี timer ต่างๆครับนี่ครับ ก็คือมีทุกอย่างครบครับผมแล้วก็เกี่ยวกับดูสเปคของ Teclast เนาะมาดูว่าเฮ้ยเรื่องเกมเป็นไงบ้างผมพี่จะพูดเรื่องเกมเลยว่าเกมแนะนำว่าให้ปรับแค่ต่ำๆก็เพียงพอแล้วเปิดตัว frame rate ROV เงี้ยเปิดต่ำแล้วเปิด 60 เฟรมกับ Unisoc T606 กับงบแท็บเล็ต 3,000 ถือว่าคุ้มจริงครับคือ ROV อย่าลื่น touch กดนี่บอกเลยว่าหายห่วงแน่นอนสำหรับตัวเกมนี้ครับคือพี่เล่นมาครับคือ feeling ในการ touch นะไว้ใจได้แน่นอนครับ touch ดี touch ดีครับบอกเลยว่า touch confirm เลยว่า touch ดีจริงแล้วก็เกมผมที่พี่เล่นมาคือเกม Genshin Impact ครับผมแนะนำว่าให้ปรับต่ำๆก็เพียงพอนะครับผมในการใช้งานแล้วก็เกม PUBG Mobile ปรับเป็นสมดุลสำหรับพีถือว่าเหลือๆครับคือสมดุลในการเล่น PUBG Mobile เนี่ยคือมันโอเคมากครับในการใช้งานครับบอกเลยว่าสุดยอดมากครับผมสำหรับเกม Free Fire Max ครับปรับต่ำๆกลางๆเพียงพอครับผมลื่นแน่นอนครับเพราะว่าหน้าจอ In-Core ครับทำให้การสกินครับผมมัน touch แล้วมันติดนิ้วดีซึ่ง confirm เลยว่ามันดีจริงครับ ผมต่อไปเรื่องเล่นเกมนี่บอกเลยว่าปรับกลางๆต่ำๆก็เพียงพอเนาะในการเล่นเกมนะครับผมในการจับน้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากครับบอกเลยว่าหนักสมดุลมากครับในการใช้งานเนาะตัวนี้ work ครับผม work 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 นี่ มือผมในเรื่องกล้องนะที่พีไปถ่ายรูปมาครับเรื่องกล้องก็ถือว่าพอใช้งานได้เกินคำว่าคุ้มแล้วแหละกับคำว่า 3,000 ครับมาดูว่ากล้องของผมเป็นไงบ้างเราเปิดที่คำว่า photo ผมมันจะไม่มีแอปแกลเลอรี่นะครับผมตัวนี้เพราะว่าเป็นแบบว่าตัว Android ที่อัปเดตง่ายแล้วก็ใช้งานง่ายครับผมนี่ครับพีจะขอแบบให้ดูผมว่าพีไปถ่ายรูปมานะครับ นี่ครับ ในเครื่องครับผมหรือว่าอุปกรณ์ของฉันกล้องครับแบบนี้นี่ครับอันนี้ผมพีไปถ่ายตัวกล้องหน้ามานะครับนี่ให้ดูครับเฮ้ยมันดูดเสียงไมค์ดีนะพี่รู้สึกว่ามันดูดเสียงไมค์อันนี้เสียงรบกวนเยอะนะครับ
นะครับ ในการบันทึกตัววิดีโอกล้องหน้าผมของเจ้าตัว Teclast นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
อันนี้ครับผมอันนี้กล้องหลังนะครับผมวิดีโอกล้องหลัง
ตอบในการบันทึกตัววิดีโอกล้องหลังของเจ้า Teclast นะครับ
คือถ่ายดี คือแบบพี่แบบเกินคาดอะแท็บเล็ตราคา 3,000 แต่สีสันในการถ่ายวิดีโอถือว่ารับได้ครับ เนี่ย เห็นไหมครับว่ามันได้นะครับผมสำหรับพีนะ เห็นไหมถ่ายอาหารให้ดูเลยครับ
แล้วแกไม่ได้ลูกไปนะมึงพ่อหน่อยนี่ใจเสียหลายรุ่นไว้ใจสิลูกสิขาดแล้วอ่ะ
นี่ครับบอกเลยว่ามันโอเคมากครับอันนี้สำหรับการถ่ายกล้องหน้าผมตัวรูปภาพนะครับก็เพียงพอครับผมสำหรับผมอ่ะ นี่ ก็กล้องครับผมเราอย่าไปคาดหวังว่าแท็บเล็ตราคา 3,000 กล้องอาจจะเลิศหรูครับสำหรับพี่อ่ะ rate นี้ถือว่าคุ้มจริงครับเดี๋ยวพี่ขอแนบลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อให้นะครับ นี่ครับกล้องหน้าคือ5ล้านกล้องหลังคือ13ล้านนะครับ นี่ครับเพียงพอครับเพียงพอ อันนี้คือกล้องหลังนะครับผม skin tone ครับผม13ล้านถือว่าใช้ได้แหละสีถือว่าสวยครับสำหรับพีนะ เรื่องกล้อง ครับถ่ายอาหารแล้วมันดูน่ากินครับเห็นไหมว่ากล้องดีอ่ะเฮ้ยกล้องถ่ายอาหารดีอ่ะนี่พี่ถ่ายอาหารมาให้ดูนะครับ ซึ่งมันก็ตอบโจทย์พีอยู่นะนี่ครับ ดูน่ากินครับเวลาถ่ายอาหารนะ นี่ บอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับพี่ก็ถ่ายให้ดูจริงๆนี่ครับคือ13ล้านมันไม่ได้ขี้เหร่ครับมันคุณสมบัติพอใช้งานได้เลยแหละในการใช้งานของพี่ครับพี่ไปถ่ายให้จริงๆนี่ปึ๊บนี่ครับพี่เห็นไหมถ่ายจากตัว Teclast M50 จริงๆนะครับตัวนี้ไม่ได้ปรับปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับยืนยันเลยว่ากล้องคุณสมบัติมันเพียงพอในการใช้งานนะครับต่อไปพี่ผมจะให้ดูว่าเมนูกล้องมันมีอะไรบ้างเนาะนี่ครับเข้ากล้องเลยนี่ครับเมนูกล้องก็จะมีหมวดของผมพาโนรามา นี่ครับแนวตั้งแล้วก็ด้วยตนเองอัตโนมัติ แล้วก็วิดีโอครับวิดีโอก็คือถ่ายได้สูงสุดคือครับให้ดูเลย 1080p 30 เฟรมผมสำหรับวิดีโอเนาะมี QR code แล้วก็อื่นๆครับซึ่งฟังก์ชันในการใช้งานก็เพียงพอผมสำหรับแท็บเล็ตนะนี่ครับเดี๋ยวผมในการโฟกัสของกล้องหลังก็ถือว่าโฟกัสได้อย่างโอเคครับผมสำหรับพีนะ ถือว่าใช้งานมาครับผมในการเรื่องกล้องนี้บอกเลยว่าหายห่วงครับกับงบตัว 3,000 บาทสำหรับเจ้าตัว Teclast ก็เป็นแท็บเล็ตที่เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆแหละสำหรับพีครับผมซึ่งพีใช้งานมากับแท็บเล็ตราคา 3,000 มันมีคุณสมบัติในการใช้งานที่เหลือล้นครับเช่นพีผม นี่ครับเล่น Facebook ใช่ไหมหลายคนถามมาเยอะมากว่าเฮ้ยเล่น Facebook เป็นไงบ้างครับบอกเลยว่าเล่น Facebook ครับผมมันจะมีความไหลลื่นนี่ครับทำให้ดูเลยว่ามันติดนิ้วดีครับปัดไปปัดมาปัดไปปัดมาปัดไปปัดมาครับมันจะมีความติดนิ้วที่ลงตัวมากเลยครับผมในการใช้งานครับนี่ปึ๊บ แล้วฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอก็สามารถรองรับกับแอป Facebook แล้วครับผมพี่ก็จะแบ่งปึ๊บแบบนี้ ซึ่งมันตอบโจทย์มากครับผมในการแบ่ง เช่นดูหนังฟังเพลงไปแล้วก็แบ่งได้ ซึ่งลูกเล่นมันโอเคมากครับผมสำหรับการเล่น TikTok ใช่ไหมแล้วก็เล่นได้สบายผมตัวนี้บอกเลยว่า Teclast เนี่ย M50 ตัวนี้บอกเลยว่าเล่น TikTok สบายครับเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสผมเล่น TikTok นี้มันลื่นอยู่แล้วแหละเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลยว่าเล่น TikTok เป็นไงบ้างนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวขอปิดเสียงกันนะนี่ครับปึ๊บนี่ครับอันนี้คือเล่น TikTok ครับผมปัดให้ดูนี่ครับปัดนี่ครับแรกๆมันจะดาวน์โหลดอินเทอร์เน็ตอยู่ครับพอเล่นไปสักพักแล้วมันจะลื่นนะครับผมซึ่งเป็นปกติเนาะของรุ่นนี้ครับปึ๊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 บประมาณนี้ครับผมเล่น TikTok ก็จะประมาณนี้ผมในการเล่น TikTok เนาะนี่ครับปึ๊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 บประมาณนี้นะครับผมก็เป็นแท็บเล็ตที่บอกเลยว่าสรุปเลย คือมันคุ้มกับงบ 3,000 ครับ จอ 10.1 แบบ in core แรม6 จิกบวกอีก6 จิกเป็น12 จิกกับรอม 128 เพิ่มตัว micro SD card 1 เทราไบต์ได้ CPU ผมตัวนี้ชิปปรับเกมกลางๆต่ำๆก็เพียงพอ Unisoc T606 กล้องหลังตัวนี้ 13 ล้าน กล้องหน้า 5 ล้านสำหรับพีก็ถือว่าเพียงพอผมสำหรับแท็บเล็ตตัวนี้ในการใช้งาน ก็ถือว่าคุณสมบัติเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ กับงบ 3,000 ให้มาได้ขนาดนี้ถือว่าสุดจริงครับ Teclast ไม่ได้กักเลยครับผมบอกเลยว่าจัดเต็มจริงมากผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณอย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามพี่ได้ผมแล้วก็ใครผมสนใจในการสั่งซื้อพี่จะขอแนบลิงก์เพราะว่าหลายคนถามมาเยอะมากว่าซื้อผมซื้อจากที่นี่เป็นศูนย์ไทย 100%นะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ